กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันเช่นเคยนะทุกคนนะกับ Timeline Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนมาทำ title block นะครับหรือว่าทำบล็อกปริ้นแบบนะครับปริ้นแบบครอบ Windows แบบครอบ Windows ปริ้นในโม ในหน้า Model นะทุกคน คือส่วนมากปริ้นถ้าเป็นแบบในหน้า Model scale จะไม่เป๊ะ นะทุกคนจะไม่คือถ้าเราสร้างกรอบไม่ได้ ขนาดจริงๆเนี่ยครับสเกลมีเพื่อมีเพี้ยนนะทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม จะพาทุกคนมาสร้าง กรอบ scale title block นะครับให้ปริ้นออกมาเป๊ะๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนี่เลย นะครับสเกลหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อร้อยนะครับ เบื้องต้นในหน้ากระดาษ เอ สาม นะทุกคน ไปดูกันนะครับว่าทำยังไงไปเลยครับ
Timeline Channel.
เบื้องต้นนะทุกคน ให้ทุกคนเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับไฟล์งานขึ้นมาหรือว่าไม่มีไฟล์งานก็ได้นะครับนะครับก็คือตัวนี้เราจะ มาสร้าง title block แล้วค่อยเอาแบบยัดเข้าไปทีหลังนะทุกคน อะไรประมาณนี้นะครับ แบบซึ่งเราจะตั้งค่าสเกลได้ยังไงเราก็ไปตั้งค่าที่ Layout นะครับคือหน้านี้เนี่ยเกตศูนย์เนี่ยไหม เดี๋ยวตัวนี้ผมลบทิ้งไปก่อน คือหน้านี้แหละทุกคนเราจะมาเซต นะครับมาเซตแล้วก็ เราจะขโมย scene กรอบนะครับที่เขาอ่านสเกลของ Layout นี่แหละนะครับ ในส่วนของ อันนี้เดี๋ยวผมจะเบื้องต้นผมจะลอง อ ผมจะลอง search มาก่อน ตัวนี้มัน on scale ไหมนะทุกคน แบบบ้านผมผมมันสเกล เนี่ยหนึ่งต่อร้อยนะครับดูซิจะได้ไหมนะฮะ หนึ่งต่อร้อยเสร็จแล้วเราเลือกสเกลหนึ่งต่อร้อย นี่ ไม่ได้นะทุกคนตรงนี้คือแสดงว่าหน้าต่าง layout นี้ยังไม่ได้ set on scale นะครับเพราะนั้นเราไป set on scale กันดีกว่านะครับอ่านี่ลบทิ้งไปก่อนนะครับ เราไปคลิกขวาตรงนี้ทุกคนนี้ S ขีดศูนย์คลิกขวาแล้วก็มาที่ Page Setup Manager นะครับคลิกเข้าไป ให้ตรงกันนะทุกคนเราแก้ไขตรงไหนก็ตรงนี้ก็ต้องตรงกันนะครับเราไปที่ modify ตรงนี้ คลิกโอเคอะไรขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับคลิกโอเคไปเลยแล้วก็ตรงนี้สีผมเลือก monochrome เป็นสาวเป็นขาวดำนะทุกคน monochrome เป็นขาวดำตรงนี้ผมเลือก printer printer มีเยอะแยะมากมายนะครับ เอาที่รับ เอ สาม ได้ก็จะเป็น อ่าเนี่ยครับ Butter เจ สามเจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้ผมเลือกตัวนี้นะครับ Copy สาม สมมติผมเลือกตัวนี้ ตรงนี้ผมก็เลือกเป็น Layout ถูกต้องนะครับ เลือกเป็น Layout นะทุกคน ส่วนตัวเลขตัวนี้ ถ้า unit เราเป็นเมตรนะครับ ให้เราเพิ่มเป็น หนึ่งพัน นะครับ เป็น ให้เป็นพันไว้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่ต่อหนึ่ง หนึ่งพันต่อหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น custom คลิกโอเค คลิกปิดไปนะครับ โค้ดปิดไปนะครับ อ่าทีนี้เพื่อนๆมาลองดูนะครับว่า เอ สาม หนึ่งต่อร้อย ที่ผมเซตไว้เนี่ย มันได้ไหมนะครับ เอามาสักหนึ่งวิวนะครับ ตึมตึมตึมนี่นะทุกคน หนึ่งต่อร้อย ตัวนี้นะครับ บ้านหลังนี้สเกลหนึ่งต่อร้อยมันจะพอดีไหมนะครับ เราไปหาสเกลหนึ่งต่อร้อยคือตัวนี้นะทุกคน คลิก นี่ นะทุกคน หนึ่งต่อร้อยก็ยังก็คือเป็นบ้านก็ยังดูเล็กไปสำหรับ เอ สาม นะครับ เราอาจจะใส่ สองหลังอะไรอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ เอ สาม นะครับ เอ สาม หนึ่งต่อร้อยนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้อันนี้แล้วทุกคน พอเราได้เซตหน้ากระดาษประมาณนี้แล้ว น่าจะ ลงตัวนะกับ เราน่าจะได้เสร็จแล้วเราไป double click นะให้เพื่อน เอาใหม่เดี๋ยวให้เพื่อนๆพิมพ์ Z แล้วก็พิมพ์ Enter ครอบ ครอบให้มันใกล้ที่สุดเพื่อนๆจะได้ขยับมานิดนึง เพื่อที่เรา จะลักไก่ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหม จะลักไก่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราดึง ครอบเอาใหม่ผมลบสมมติว่าผมลบตัวนี้ทิ้ง นะครับ เสร็จแล้วผมไปลงมาใหม่ คลิกวิว อย่างงงนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ไม่รู้จะอธิบายรายละเอียดยังไงนะฮะ คลิกวิวครอบทีนี้เราครอบ ครอบมานี่เลยนะทุกคนให้เลยให้เลยตัวนี้ให้เลยอ่าหน้า Windows นะครับ ที่เขาอ่านแบบ นะครับ แล้วคลิกวางนะครับ จุดที่เขาจะอ่านแบบขอบเขตเขาอยู่ตรงนี้นะทุกคนซึ่งเรานี่แหละ เราจะ เราจะครอบ ของเขาไปประมาณนี้ พิมพ์ Z นะครับ ดึงเข้ามาใกล้ๆ ครอบเนี่ยดึงเข้ามาใกล้ๆนะครับ เสร็จแล้ว ให้ทุกคน double click เข้าไปแล้วก็ ไปที่สเกลหนึ่งต่อร้อย ปุ๊บ เนี่ยพอเราได้แล้วให้เพื่อนๆ ไปที่ Layout หรือเพื่อนๆจะ พิมพ์ อาร์ อี ซี ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ อาร์ อี ซี ไปอ่าผมไปที่ Layout อ่ะแล้วเลือกที่ Rectangular ตัวนี้ สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเพื่อนๆคลิกตรงเส้นขาวเอาให้แม่นเลยนะทุกคน คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมา แล้วก็คลิกตรงเส้นขาวตรงนี้ คลิกว่าง นี่นะทุกคน เสร็จแล้วดับเบิลคลิกว่างนะครับ แล้วก็ไปที่ Model หืมเดี๋ยวนะ อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดับเบิลคลิกเหรอ เอาใหม่ใหม่ ยู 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 บลูบลูเขาเรียกบลูบลูเมื่อกี้ผมไม่ได้ดับเบิลคลิกเหรอ ก็ดับเบิลคลิกแล้วนะ ดับเบิลคลิกแล้วนี่ เดี๋ยวนะ อ้าวทำไมได้ เดี๋ยว ดับเบิลคลิก ใส่สเกลเข้าไปหนึ่งต่อร้อย อ่าหนึ่งต่อร้อยแล้ว พิมพ์ rec rectangular นะครับ ครอบ ครอบตำแหน่งให้ใกล้เคียงที่สุดนะทุกคน นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกว่าง นี่ เสร็จแล้ว เราได้พอเราได้กรอบขึ้นมาย้ายไปที่ไหนก็ได้นะทุกคน ตัวนี้ พิมพ์ที่ เดี๋ยวนะ อันนี้ เอ สาม เอ สาม สเกล หนึ่งต่อร้อยอ่ะใน เอ สาม สเกล หนึ่งต่อร้อยเดี๋ยวขยายให้ใหญ่นิดนึงอันนี้ เอ สาม สเกล หนึ่งต่อร้อยนะทุกคน ได้แล้วหนึ่งอันนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่เดิมนะครับ ไปเปลี่ยนสเกลนะทุกคน ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อน เปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อห้าศูนย์ตึงตึงตึงก็จะขยับมานิดหนึ่งนะครับ พิมพ์ rec หรือว่า rectangular ตัวนี้นะทุกคนไปที่ layout แล้วก็เลือก อ๋อ ผมรู้ละ เมื่อกี้ผมเลือกพอผมเลือก rectangular แล้วก็เส้นของเขาเส้นเส้นที่เข้าหน้า Model ของเขามันมันคืนนะทุกคน มันก็เลยกะเดี๋ยว เนี่ยมันไม่ได้นะทุกคน เวลาเราคลิกมันไม่ได้มันคืนก็คือคืนหมายถึงคืนหน้านะครับ เราต้องพิมพ์ rec ได้อย่างเดียว นี่พิมพ์ rec rectangular เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ พอมันคืนหน้าเนี่ยเนี่ยเราจะคลิกใน layout ไม่ได้ ลากมาอันนี้คือสเกลหนึ่งต่อห้าสิบนะทุกคน เอาไม่ให้เห็นเส้นปะเลยนะครับ ยิ่งแม่นเท่าไหร่ก็ยิ่งเสร็จแล้วปิด นี่ ไปที่ Model นะครับ อันนี้ก็ เอ สาม นะทุกคน เอ สาม เหมือนกันแต่ว่าเป็นสเกลหนึ่งต่อ หนึ่งต่อห้าศูนย์นะครับ นี่สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์ นะครับ เสร็จแล้ว ไปที่ Layout อีกนะครับ ทีนี้เราจะเอาสเกล เดี๋ยวนะ สเกลหนึ่งต่อ สมมติว่าตัวนี้หนึ่งต่อไหนหนึ่งต่อสองห้าอ่ะทุกคน มีไหม หนึ่งต่อสองห้า หนึ่งต่อสองห้า ถ้าไม่มี add ได้นะทุกคน ทุกคนเลื่อนมาให้สุดนะ ไปที่ custom ตัวนี้ นะครับ คลิก add เพื่อน ตั้งชื่อว่า หนึ่ง ต่อสองห้า ชื่อของเขา ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสองห้านะทุกคน แล้วก็คลิกโอเค คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งต่อสองห้าก็จะมา นี่ คลิกปึ๊บ โอเค เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆนะทุกคน พิมพ์ Z ครอบ ซูมมาใกล้ๆนะครับ เรา double click นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ พิมพ์เปอร์แล้วก็เอาตัวนี้หลบไปเพราะมันลายตานะทุกคน นี่ เอานี้หลบไป พิมพ์เปอร์เฉยๆนะครับ อย่าเลื่อนเมาส์นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ rec แล้วก็คลิก เหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้คือ เราขอยืมสูตรนะครับ ขอยืมขอบเขตการอ่านแบบ จาก Layout นะครับ นี่ อันนี้คือสเกลหนึ่งต่อ หนึ่งต่อสองห้านะทุกคน นี่นะครับ เราก็จะได้ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้หนึ่งต่อร้อยนะทุกคน นี่ อันนี้หนึ่งต่อร้อยอันนี้หนึ่งต่อห้าศูนย์นี่หนึ่งต่อสองห้า นะครับ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อนๆก็ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเลือก อ่า เหมือนเมื่อกี้นะครับ เข้าไปที่ Layout นะครับ แล้วก็ไป ดับเบิลคลิก เลือกหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์นี่ นะครับหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์ แล้วก็ซูมมาใกล้ๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ rec คลิกตรงเส้นปะนะครับ ให้ได้ตรงเส้นปะตรงนี้ยิ่งแม่นเท่าไหร่สเกลเราก็ยิ่งแม่นเท่านั้นนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ นี่อ่ะหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์ให้อีก อีกหนึ่งหน้ากระดาษนะครับหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์อันนี้ เอ สาม นะทุกคน อยู่ในกระดาษ เอ สาม หนึ่งต่อหนึ่งศูนย์ นี่นะครับ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วให้ทุกคนไปนี่เลย ผมเรียก title block มานะครับ ดึงออกมาว่างนะครับ ปิดตัวนี้ไปนะครับ ทีนี้ title เนี่ยมันเป็นบล็อกนะคนมันอาจจะไม่เป๊ะกับกรอบอันนี้เรานะไม่อาจไม่จัดไม่เป๊ะกับกรอบอ่า ที่เขาอ่านสเกล ในแบบเราทีนี้เราไปแตก ไฟล์นะครับ แตกเลยทุกคน เพื่อ ที่จะแก้ไขได้นั่นเองนะทุกคนนะ นะครับ เสร็จแล้ว นี่ เพื่อน copy ตัวนี้มา ก๊อปมานะครับหนึ่งอัน move ตัวนี้ไป ให้ได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอส ซี อ๋อ ตัวนี้หลุดอีก move move ไป ก็ได้เส้นนะครับ เสร็จแล้ว เอส ซี นะครับ ย่อ ทำการย่อสเกลให้มันได้ตาม ตามขนาดนะทุกคน ตามขนาด เอ สาม เป๊ะไหมนะครับ อาจจะ เกินนิดนึงนะทุกคน ถ้าทุกคนจะปรับก็ได้นะครับ คลิกเส้น ดึงลงมานะครับ ให้ได้ ให้พอดีเลยนะทุกคน นี่ เสร็จแล้วก็ Copy มาวาง นะครับ Copy มาวางที่ เอ สาม นะครับ เวลาเราปริ้นเราครอบแบบเราก็เลือกเส้นนี้นะทุกคน เนี่ยครอบให้ได้เส้นนี้นะครับ แบบก็จะออกมาเป๊ะๆ ทีนี้ สเกลนี้ล่ะ สเกลนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน Copy ไปวาง ให้ตรงเส้นที่เราจะครอบนะครับ แล้วก็ เอส ซี เหมือนเดิมนะครับ ย่อสเกลลงมา นี่นะครับ ตรงนี้มันได้กันแล้วนะทุกคน ได้กันแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ Copy มาวาง ที่หนึ่งต่อห้าศูนย์ นี่นะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก๊อปมาก๊อปมาก๊อปมาเหมือนกันทุกคน นี่นะครับ พอเราได้หน้าต่างอย่างนี้แล้วนะครับ สมมุติว่าเรามีตัวนี้สเกลเราตั้งไว้หนึ่งต่อร้อยนี่เราก็ก๊อปมาใส่ก๊อปมาใส่เลยหน้าหนึ่งต่อร้อยนี่ได้กี่หลังนะครับ ได้กี่แผ่นนี่ ได้สองแผ่นเลยนะครับ นี่ก็คือสเกลหนึ่งต่อร้อยนะทุกคนเนี่ย เอ สาม สามารถได้บ้านสองได้สองแผ่นนะครับ อยู่หน้าเดียวกันนะครับ นี่คือสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ ถ้าสเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์เราจะใส่บ้านหลังนี้ได้ไหม ลองดูนะทุกคนนี่สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างกรุ๊ปก่อน ผมกรุ๊ปก่อน เสร็จแล้ว move ขึ้นไป นี่ คือถ้าไม่ได้นะทุกคน ถ้ามันไม่ได้เราก็ มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์ก็คือบ้านหลังนี้ไม่ได้นะครับ มันใหญ่ ถ้าเราใส่สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์มันใหญ่ไปอ้าวนะครับ มันก็จะได้สเกลหนึ่งต่อ สมมติสเกลหนึ่งต่อสองห้าได้เท่าไหร่ สเกลหนึ่งต่อสองห้าก็จะได้ อันนี้สเกลหนึ่งต่อ อันนั้นจะเป็นหนึ่งต่อสองห้า หนึ่งต่อสองห้าก็ไม่ได้นะคนลงแบบไม่ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์มากกว่านะ คานนะครับ ถ้าได้สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์นั่นทุกคนนี้หนึ่งต่อห้าศูนย์นะครับ เราใส่ได้แต่ว่าเราต้องแยกนะครับ คืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าแปลนเรานะครับ สามารถใส่แบบสเกลเท่าไหร่ได้บ้างเอคอมผมเนี่ยมันยังไงนี่ หนึ่งต่อห้าศูนย์ น่าจะได้สเกลหนึ่งต่อห้าศูนย์นะทุกคนเนี่ยได้อยู่ นะครับ จับใส่ได้เลยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ คานตัวนี้ต้องเปลี่ยนสเกลเป็นหนึ่งต่อห้าศูนย์นะทุกคนนี่อย่างเงี้ยต้องเปลี่ยน นะเดี๋ยวไล่เปลี่ยนให้หมด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ทีนี้เวลาเราปริ้นเวลาเราครอบนะครับ แล้วก็ปริ้น Windows แบบธรรมดา นะครับ คลิก โอเคไปเราเลือกเราก็เลือกเครื่องปริ้น เป็น เอ สาม หรือเป็นเป็นเครื่องปริ้นเป็น พี ดี เอฟ อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลือก เอ สาม ต้อง เอ สาม นะทุกคนถึงจะได้ สเกลนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกให้ได้เส้นตรงนี้ นี่เส้นสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็ครอบ ครอบให้ได้ตรงนี้เช่นกัน นี่ปุ๊บ preview นี่ รับรองนะทุกคนนะปริ้นมาได้สเกลเป๊ะแน่นอนนะครับ ถ้าตามนี้นะฮะ โอเคเพื่อนๆลองไปทำดูนะทุกคนนะ ไม่ยากนะทุกคนลองดูนะครับ การปริ้นแบบ หน้า Model ให้ on scale นะครับ คือถ้าเราสร้างกรอบตัวนี้เสร็จแล้วเวลาเรามีแบบเยอะๆนะครับ เราก็สามารถจับใส่จับใส่เราจะได้รู้ว่า แบบเรานะครับ เข้า สเกลไหนได้บ้างนะครับ นะครับอย่างพอมันเข้าสเกลได้เราต้องเปลี่ยนสเกลให้มันได้ตามนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปริ้นออก ออกมา on scale ได้นั่นเองทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีสาระดีๆเราจะมาบอกกัน สวัสดีครับ